พี่สถาพรโหลดที่ arm arm เนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้กำลังเครื่องยนต์มากที่สุดชัดเจนที่สุดนะครับเพราะว่า arm เข้า arm ออกเนี่ยกระบอกมันใหญ่ แล้วมันก็จำเป็นจะต้องใช้น้ำมันนะครับจากปั๊มทั้งสองลูกคือปั๊มลูกที่หนึ่งลูกที่สองรถตั้งแต่ขนาด สอง ตัน พี ซี ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จนถึงขนาดใหญ่ๆ สามสิบ ตันนะหรือว่า ห้าสิบ ตันเองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้ปั๊มไฮดรอลิกสอง main หลักลูกที่หนึ่งกับลูกที่สอง ใช้สองลูกก็จะมีกระบอก arm นี่แหละที่จะใช้น้ำมันจากทั้งสองลูกเลยและขณะที่เราทดลองรถแล้วกันเราตักอากาศทดลองรถเนี่ยระหว่างที่เอา arm เข้าหรือว่า arm ออกนะเอา arm ระหว่างที่เอา arm arm ออกมันจะต้องใช้กำลังเครื่องยนต์เยอะเพราะว่ามันจะต้องใช้ปริมาณน้ำมันเยอะและปริมาณน้ำมันเยอะที่ว่าเนี่ยมันคือต้องมี pressure มีแรงดันด้วยทั้งสองอย่างนะถ้ามันใช้สองอย่างเนี่ยมันจะกินกำลังเครื่องเยอะอย่างเช่นถ้าต้องการแรงดันสูงแรงขุดสูงแล้วก็ต้องการความเร็วพร้อมๆกันด้วยเนี่ยมันจะกินกำลังเครื่องเยอะแต่ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องการ pressure pressure น้อยๆได้แต่ว่าปริมาณน้ำมันเยอะ